แปดดาราถ่ายรูปบนเตียงนอนแต่ละคนสวยมาก วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูเรื่องราวนี้กันค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวันหยุดอยู่บ้านของแปดดาราซุปตากับคอลเลกชันบนเตียงนอน ว่าแต่จะมีใครกันบ้างนะเนี่ย เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะกับเรื่องราวนี้ไปดูกันเลย ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่หลายๆคนก็หยุดอยู่บ้านนะคะ ไม่ค่อยได้ทำอะไรกันใช่ไหมล่ะคะ แต่วันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมาดู แปด คอลเลกชันถ่ายรูปบนเตียงของเหล่าดารานักแสดงที่ต้องบอกเลยค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้โห ออร่าจับมากๆค่ะ ว่าแต่ใครจะสวยสุดปังสุด เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาดูเรื่องราวนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กับคอลเลกชันบนเตียงของเหล่าดาราทั้ง แปด คนค่ะ มาดูกันเลย ดิวอริสรา สำหรับนักแสดงสาวสวยชื่อดังอย่างสาวดิวอริสรานั้นก็ต้องบอกเลยค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะหลงรักสาวดิวกันหนักมากเลยใช่ไหมล่ะคะ ไม่ว่าจะถ่ายรูปแนวไหนก็ต้องบอกเลยค่ะว่าสาวดิวของเราเอาอยู่ทุกคอลเลกชัน ใหม่ดาวิกา สำหรับดารานักแสดงสาวสวยชื่อดังของเราอย่างสาวใหม่ดาวิกาก็ต้องบอกเลยค่ะว่านอกจากจะหน้าสวยแล้วหุ่นของเธอเนี่ยก็ยังเป๊ะมากๆอีกด้วยค่ะ ถ่ายภาพแนวไหนก็สวยและดูดีมากๆเลยล่ะค่ะ บนเตียงสาวใหม่ก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูป วุ้นเส้นวิริธิภา สำหรับดาราชื่อดังของเราอย่างสาววุ้นเส้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะคะ ใครๆก็ต้องหลงรักเธอเพราะว่าทั้งสวยแล้วก็มากความสามารถรอบด้านจริงๆ อีกทั้งยังเป็นดาราสาวที่ถ่ายรูปมุมไหนก็สวยเป๊ะไปทุกองศาเลยล่ะค่ะ วาวานิชารี สำหรับนักแสดงสาวชื่อดังอย่างสาววาวานิชารีเนี่ยก็ต้องบอกเลยค่ะว่านอกจากเธอจะมากความสามารถรอบด้านแล้ว เธอนั้นก็ยังมีหน้าตาและหุ่นที่ครบเครื่องมากๆเลยล่ะค่ะ ใครเห็นก็หลงรักหนักมากเลยจ้า แซมมี่คาวเวล สำหรับนางเอกสาวสวยของเราจากวิกหมอชิตอย่างสาวแซมมี่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะตื่นนอนหรือถ่ายรูปมุมไหนเนี่ยก็โอ้โหแซ่บแล้วก็สวยมากๆอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ มีนพิชยา สำหรับนางเอกสาวสวยของเราอีกคนหนึ่งอย่างสาวมีนเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่พลาดจริงๆค่ะที่จะถ่ายคอลเลกชันบนเตียงกับน้องหมาสุดที่รักออกมาด้วยค่ะ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ โมมนชนก สำหรับนางเอกสาวสวยอย่างสาวโมมนชนกก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นนางเอกสาวไซส์มินิที่ครบเครื่องมากๆ และคอลเลกชันบนเตียงของสาวโมนั้นก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ น่ารักมากๆ ยิปซีคิรติ สำหรับสาวยิปซีเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ทำให้เราเนี่ยผิดหวังเลย กับคอลเลกชันบนเตียงของเธอ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าแซ่บมากๆ ใครเป็นเห็นเนี่ยต้องกดไลค์รัวๆเลยแหละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับเรื่องราวนี้บอกได้เลยค่ะว่าคอลเลกชันบนเตียงของดาราทั้งแปดคนนั้น โอ้โห ชนะเลิศสุดๆค่ะ สวยแซ่บมากๆ